สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีเมษนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2566 ฟ้าใหม่เดือนใหม่นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาถึง 20 เมษายนนะคะ ถ้าใครตรงกับลัคนาราศีเมษหรือวันเกิดไทยและตะวันตกตามที่แม่หมอระบุคุณสามารถเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงเนาะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ เรามาดูกันดีกว่า คนลัคนาราศีเมษประจำเดือนมกราคม66 ปีหน้าฟ้าใหม่ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรนะ เป็นแรนดอมนะคะ ถ้าในครอบครัวคุณมีคนลัคนาราศีเมษอยู่ 5 คนก็ใช่ว่าแรนดอมจะตรงกับทุกคน หรืออาจจะไม่ตรงสักคนเลยก็ได้ หรืออาจจะตรงกับทุกคน หรือตรงเพียงบางส่วนก็ได้นะ เพราะว่าคลิปของแม่หมอเป็นแรนดอมเนาะ นั่นแหละค่ะ รับฟังเพื่อความบันเทิงเนาะ เพื่อเป็นแนวทาง มาดูดีกว่า ชีวิตเดือนมกราคม66เป็นอย่างไรบ้าง The Hermit Hermit <laughs> มาเลย The Justice นะคะ 1 ดาบ Knight of Swords 5 เหรียญนะคะ เหมือนว่า ใครหลายๆคนอาจจะ กำลังมีปัญหาในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือเปล่าคะ อาจจะถูกโกงเงิน ถูกโกงทรัพย์สิน ถูกโจรกรรมทรัพย์สิน ถูก มีคดีความในเรื่องของเงินทองและทรัพย์สินนะคะ เกิดขึ้นอยู่นะ ตัวคุณเองจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ช่วยเหลือคนน่ะ ช่วยเหลือคนจิตใจดีมีเมตตา แต่การช่วยเหลือของคุณมันนำพามาซึ่งภัยมาสู่คุณ เขาเรียกว่าทำคุณบูชาโทษป่ะ ช่วยเหลือคนอื่นแล้ว ตัวเองกลับได้รับโทษทุกแทนนะคะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยแม่หมอแนะนำว่าคุณอย่าไปเซ็นเอกสาร ค้ำประกันอะไรให้ใครนะคะ อย่าให้ใครหยิบยืมเงินจนกระทั่งตัวคุณไม่เหลือเลย เพราะสิ่งที่คุณให้เขาไปเนี่ยยากที่คุณจะได้กลับคืนมา หรือบางคนน่ะไปเซ็นค้ำไปช่วยเหลือไปอะไรก็แล้วแต่แล้วมันกลายเป็นตัวเองต้องคดีความ ตัวเองเนี่ยเกิดการช็อตในเรื่องของการเงิน หรืออาจจะถูกหักหลังถูกแทงในเรื่องของธุรกิจการเงินเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่เกิดแบบฉับพลันเนาะจนคุณแบบตั้งตัวไม่ติดอ่ะ แต่มันมีบางสิ่งอะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเสียเงินเสียทองเสียความรู้สึกแบบอย่างมากเลย และคนคนนั้นบางทีก็อาจจะเป็นคนที่คุณนับถือ คนที่คุณไว้ใจก็ได้นะ ที่เป็นคนกระทำกับคุณหลอกลวงคุณนะคะ เป็นคนที่ให้อะไรไป ให้อะไรกับใครไปเนี่ยไม่เคยเหมือนกับเต็มอะคือให้เขาไปก็เหมือนทิ้งลงกลางมหาสมุทร สิ่งที่เราให้เขาไปเขาไม่รู้สึกดีในสิ่งที่คุณให้นะคะ ไม่ได้รู้สึกดีในสิ่งที่คุณให้ ให้ไปแล้วอาจจะลับหลังคุณในทางที่ไม่ดีได้อีก ให้ใครหยิบยืมเงินไปก็บอกเลยว่ายากยากที่จะได้กลับคืนมานะคะ เหมือนกับช่วยเปล่าๆนะคะ แต่มันมีปัญหาว่าคุณช่วยจนบางทีมันตัวเองเดือดร้อนไง สามไม้เท้า ตอนนี้คุณกำลัง เนี่ยขัดสนติดขัดในเรื่องของการเงินอย่างมากเลย การเงินอย่างมากเลย บางคนไม่พอยังต้องอยู่ในคดีความแล้วอาจจะต้องแบบว่า ใช้เงินใช้ทองในการจ้างทนายอีกหรือเปล่า แต่ถามว่าธุรกิจตอนนี้คุณยังหมุนได้อยู่ไหมยังหมุนได้อยู่นะยังคงหมุนได้อยู่นะคะ เนี่ยเห็นไหม การช่วยของคุณมันช่วยจนนำภัยมาสู่ตัวเองไงเขาเรียกทำคุณคนไม่ขึ้น บางคนบอกว่าเข็ดแล้ว รู้แล้วจะไม่ช่วยแบบจนตัวเองเดือดร้อนอีกแล้ว แต่กว่าจะรู้สึกตัวเนี่ย มันก็ไปเสียแล้วใช่ปะ มันก็แบบหมดแล้วไง ตอนนี้ตัวเองก็ชะงักหน้าชะงักหลังแล้วกู้หนี้โปะสินไปทั่วเลยนะคะ บางคนอยู่ดีไม่ว่าดีก็ไปรับหนี้ไปรับสินเขาแทนอีก Nine of Cups เห็นไหมคุณถูกโกงนะ ถูกหักหลัง ถูกหักหลัง ถูกโกง ถูกหักหลังจริงๆ จากคนที่คุณเชื่อถือ จากคนที่คุณไว้ใจ จากคนที่คุณนับถือ หรือจากคนที่คุณหยิบยื่นความช่วยเหลือให้เขาจริงๆนะ บางคนก็ถูกโจรกรรมทรัพย์สินนะคะ ขโมยขึ้น บ้านได้นะ ให้ระมัดระวังทรัพย์สินของคุณด้วยนะ เหมือนว่าคดีน่าจะยังไม่จบหรือเปล่า ยังค้างๆกันอยู่ ดูซิว่าเดือนนี้จะเป็นยังไงนะ Queen of Pentacles สามดาบ คุณนี่โคตรจะเจ็บช้ำน้ำใจใช่ไหมเจ็บฝังใจนะคะ เจ็บฝังใจแบบว่า เขาเรียกว่า เจ็บแล้วจำโอเค เจ็บแล้วจำเนาะ เจ็บแล้วจำเหนื่อยเหนื่อยแล้วคุณก็เป็นคนที่แบกรับภาระของครอบครัวอีกอ่ะ คุณเป็นคนสมาถะนะ เป็นคนแบบ ไม่ใช้ไม่จ่ายนะ ไม่อะไรทำไม แต่เป็นคนที่ ต้องหาเงินเพื่อครอบครัว หาเงินเพื่อผู้อื่นเสมอ แล้วหาให้ผู้อื่นก็ไม่รู้จักพอปัญหามาอยู่นี่แหละ เขาเรียกว่าถมทะเลด้วยเม็ดทรายหรือเปล่า ประมาณนั้นนะตัวคุณคือดังเม็ดทราย เครือญาติและคนรอบทิศคือทะเลนะคะ ให้เขาเท่าไหร่มันก็ไม่รู้จักพอ บางครั้งถ้ามัน ให้เราก็ต้องให้แบบมีขอบเขตจำกัดเผื่อตัวเองไว้ใช้บ้างนะอย่าให้ตัวเองลำบากนะ บางทีก็สงสารเขาใช่ปะแต่มันก็ต้องมี limit นะคะมี limit คุณเป็นคนที่ดูแลสถานะครอบครัวทุกอย่างนะคะมันเหมือนกับว่าในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องมีการเดินทาง ตัดสินใจเดินทางไปทำงาน ที่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะไปทำงานที่ต่างถิ่นต่างแดนจริงๆด้วยอาจจะได้ดีลงานกับคนต่างชาติหรืออาจจะทำธุรกิจ Import Export อะไรก็แล้วแต่เพราะว่า ถ้าคุณอยู่นิ่งๆกับที่อย่างนี้คุณคิดว่าคุณไม่รอดแน่ๆเลยเพราะคุณไม่รู้จะไปกู้หนี้โปะอะไรที่ไหนมาโปะแล้วนะคะ มันเหนื่อยมันเหมือนกับ ถึงที่สุดแล้วอะ10ไม้เท้ามันคือไม่ไหวแล้ว มันเหมือนกับว่าถ้าคุณอยู่กับที่แบบนี้นะเจ็บแน่ๆเลยไม่รอดแน่ๆเลยดังนั้นคุณก็เลยในเดือนมกรานี้คุณอาจจะมีการตัดสินใจนะคะที่จะ โยกย้ายตัวเองไปสู่ต่างถิ่นต่างแดนเพื่อไปทำงานที่ต่างถิ่นต่างแดนเพื่อไปหาเงินแล้วมีเกณฑ์ว่างานที่คุณไปต่างถิ่นต่างแดนรอบนี้จะเป็นงานที่ ได้เงิน ได้เงินมานะคะได้เงินดีด้วยได้เงินดีด้วยใครที่ทำวีซ่าเตรียมจะไปทำงานต่างประเทศ คุณจะได้งานที่ดีจะได้งานแบบปุบปับเห็นไหมงานนะอาจจะไปถึงต่างแดนเลยนะคะอาจจะต่างประเทศจริงๆไม่ใช่แค่ต่างภาคต่างจังหวัดก็ได้นะคะบางคนจะได้งานแบบปุบปับ ได้มาแบบปุบปับหรืออาจจะมีคนช่วยเหลือก็ได้นะคะมีคนช่วยเหลือแบบปุบปับแบบไม่คาดคิดนะคะ คนที่ช่วยเหลือคุณก็อาจจะเป็นคนที่ เจ้านายเก่าก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนรู้จักเก่าก็ได้ที่หยิบยื่นความช่วยเหลือให้คุณหรืออาจจะเป็นองค์กรที่เขาเป็นตัวแทนในการจัดหาคนข้ามไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะคะคุณจะได้รับ เหมือนกับข่าวสารจากเรื่องพวกนี้มาแล้วมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองใหม่นะคะเพราะว่าคุณอยู่กับที่มันรู้สึกว่าตันและเหนื่อยแล้ว เพราะว่าคุณหาเงินเท่าไหร่มันก็ไม่พอให้ทุกๆคน คุณก็ต้องเจรรีออกไปต่างถิ่นต่างแดนเพื่อหาเงินเข้ามาที่มันจะได้มากกว่านะคะ ต่อไป True Love บางคนนะคะอาจจะได้เจอมีเกณฑ์คุณมีเกณฑ์ได้เจอพบรักใหม่ พบรักที่เป็นคู่ twin flame ของคุณคู่คนนี้อาจจะได้เจอแบบปุบปับแบบไม่คาดคิด เป็นคู่ที่เจอทางโลกโซเชียลนะคะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนามีตำแหน่งที่มั่นคงมีงานที่มั่นคงมีเงินที่มั่นคงนะคะและคนคนนี้อาจจะอยู่แดนไกลอาจจะต่างวัยต่างชาติต่างศาสนากับคุณนะคะมีการติดต่อข่าวสารมาหาคุณแน่นอนค่ะคุณคนนี้และจะมีการเดินทางมาหาคุณด้วยเท่ากับว่าคุณจะได้พบรักคู่ twin flame ของคุณนะในเดือนมกราคมนี้งานคุณก็จะได้งานใหม่และมีเกณฑ์จะโยกย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนไม่ว่าจะย้ายไปด้วยงาน หรือย้ายไปด้วยความรัก คู่รักก็ตามนะคะแต่คุณไปเพื่อที่จะหลุดพ้นจาก ความรู้สึกที่มันแย่ๆพันธนาการที่มันผูกมัดคุณอยู่ตอนเนี้ยที่มันรู้สึกแย่คุณจะหลุดพ้นจากตรงนี้แล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะเดอะไม้หนึ่งไม้เท้า ไปเริ่มต้นงานเริ่มต้นชีวิตเริ่มต้นรักใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ3ถ้วยโอเคนะคะ จะมีคนช่วยเหลือนำพาคุณไปนั่นแหละค่ะคุณจะได้รับข่าวสารที่ดีได้รับข่าวสารที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนรักแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินจะได้รับข่าวสารแบบปุบปับนะแบบไม่คาดคิดแบบฉับพลันเลย ดังนั้นคุณก็เตรียมตัวไว้ค่ะคู่ของคุณอาจจะติดต่อเข้ามาแบบปุบปับบอกจะเดินทางมาหาแล้วนะหรือเดินทางมาถึงแล้วนะจะพาเธอไปอยู่ด้วยก็ได้นะคะหรืออาจจะปุบปับว่างานทำงานวีซ่าที่ทำที่ติดต่อไว้ได้แล้วนะหรือบางคนสมัครงานไว้ก็อาจจะมีเกณฑ์ปุบปับได้งานมาเพราะมีคนรู้จักช่วยหรือคนเก่าช่วยก็ได้นะคะทำให้ได้งานสุขสมดังใจหวังนะ ใครที่เคยทะเลาะบาดหมางวิวาทกับคุณคุณไม่ต้องห่วงนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้คุณอยู่ปลอดภัยอยู่ที่ไหนก็ปลอดภัยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณจะมีคนอุปถัมภ์คุณและคู่ของคุณก็เป็นคนที่มีศีลธรรม มีความยุติธรรม มีคุณธรรมในตัวเองมากมายนะคะไม่ต้องห่วงนะคะคุณจะไปได้ดิบได้ดีในเดือนนี้ The Sun ในที่สุดและในเดือนนี้แน่นอนที่สุด คุณจะได้พบคู่ครองที่มีชื่อเสียงคู่ twin flame ของคุณคู่บารมีของคุณนะคะ คู่บุญคู่บารมีเลยแหละคู่คนนี้น่าจะมาทำให้ชีวิตคุณมีการเริ่มต้นครั้งใหม่นะปรับรูปแบบชีวิตใหม่ของคุณเลยนะคะจากความอึดอัดความโดดเดี่ยวความไม่มีอะไรความมีแต่เพื่อผู้อื่นน่ะ นำไปสู่ความสุขสมหวังความมีชื่อเสียงความเจริญรุ่งเรืองความมีงานที่มั่นคงมีรักที่ดีนะคะแล้วก็มีการเงินที่ได้อยู่แบบคุณนายอยู่แบบเศรษฐีนีด้วยนะคะคนคนนี้ ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายคุณก็ได้เจอผู้หญิงลักษณะแบบนี้เข้ามาอุปถัมภ์คุณก็ได้นะคะ หรือการงานที่คุณทำคุณก็จะไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองทุกอย่างจะได้มาแบบไม่คาดฝันจะได้มาแบบปุบปับนะคะ โอเคเลยแหละใครที่คิดไม่ดีกับคุณใครก่อนหน้านั้นที่คุณรู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยวเดียวดายไหม ชีวิตเหมือนไม่มีใครใช่ไหมคะเหมือนอ้างว้างอ่ะ มันรู้สึกโดดเดี่ยวท่ามกลางสมรภูมิรบยังไงก็ไม่รู้แต่ไม่ต้องห่วงนะคะในเดือนนี้คุณจะมีคู่ชีวิตที่ดีคู่ชีวิตที่ดีที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเบิกบานใจที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขนะคะการงานคุณก็ได้ขยับขึ้นสู่ขั้นสูงได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เลยล่ะค่ะหนึ่งไม้เท้าเนี่ยเริ่มชีวิตใหม่แบบปุบปับจริงๆนะปุบปับจริงๆจากที่ล้มเหลวจากที่ไม่มีอะไรเลยในชีวิตเนี่ยมันก็นำพาสู่ความมั่งมีความเจริญรุ่งเรืองความสุขสมหวังในชีวิตจริงๆนะ โอเคนะคะเราก็รับพลังงานหน้าไพ่ไปตามนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ